คุณอย่าใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกส่วนตัวในการตัดสินใจที่จะฟ้องใครขึ้นศาล วันนี้ก่อนที่คุณจะไปฟ้องใครขึ้นศาลคุณเตรียมไว้ได้เลยสามตอนี้หนึ่ง ตัง สตังการขึ้นศาลต้องใช้สตังค่าหาหลักฐานค่าโน่นค่านี่ค่านั่นค่าเยอะไปหมดคุณอยากจะฟ้องใครขึ้นศาลคุณจงรู้ไว้เลยว่าตอแรกที่ต้องเตรียมคือสตัง คุณต้องมีตัง ตอที่สองที่คุณต้องเตรียม เตรียมตัวคือเตรียมสุขภาพร่างกายของตัวเองก่อน วันนี้พร้อมไหมจะไปฟ้องเขาน่ะคดีหนึ่งไม่ใช่ปีเดียวจบนะ คดีแพ่งคดีที่ดินปีเดียวไม่จบนะ วันนี้คุณพร้อมหรือเปล่าเตรียมตัวพร้อมหรือยังที่จะไปเป็นคดีความกับคนอื่นเขาเจ้าของที่ดินข้างเคียงครูลืมเตรียมตัวสุดท้ายจบคดีเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเดินไม่ได้พูดไม่ชัด คุ้มกันไหมครูถาม เตรียมตัวก่อนว่าวันนี้ เฮ้ยสุขภาพร่างกายพร้อมหรือเปล่า พร้อมหรือเปล่านะที่จะไปต่อสู้เป็นคดีความกันบนชั้นศาล ขึ้นไปแล้วทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ นะแล้วสุดท้ายเสียสุขภาพไปกลายเป็นอัมพฤกษ์เหมือนที่ครูเล่าให้คุณฟังเสียชีวิตไปคุ้มกันหรือเปล่านะเตรียมตัวก่อนเตรียมตังเตรียมตัวและเตรียมสุดท้ายเตรียมที่สามคือเตรียมตัวตายด้วยไปโกงที่เขาหรือทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ตายไป ถึงคุณจะมองไม่เห็นว่าตายแล้วไปไหนที่ดินตรงนั้นที่ไปโกงเขาไว้แบกเอาไปได้หรือเปล่า ลองถามตัวเองแบบนี้สิ คิดให้ดีๆคิดให้หนักๆใครทำอะไรไว้ย่อมได้รับสิ่งนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าคุณเชื่อคุณจะไม่โกงที่ดินใคร แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็จะตั้งหน้าตั้งตาไปโกงที่ดินเขาต่อไป